สวัสดีครับพี่น้องช่องบาส ลําเพลิน OFFICIAL ครับ
หน้าต่างมาส่งแล้วนะทุกคน อ่ะ โอ้มันบานใหญ่อยู่นะ ไปแล้ว ขอบคุณอ่าที่ส่งพัสดุนะคะพี่น้องป๊าด เดี๋ยวเราจะไป
เอามีดมานำมาแกะมึง
เออ ขอบคุณค่ะ
มาแกะมีดมาแกะมึง
อ่ะ
เอามีดมาแกะแล้วก็ลองมึง
โอ้ย มันอันนี้ เนี่ยมันแตก เดี๋ยวต้อง ต้องเปิดมึงซะก่อน โอ้ยฮ้อน
มีปัญหากับทายแล้วก็เคลมให้มันนะมันค่อย
ครับผม เอาแกะ แล้วเราต้องตั้งจั่งใดก่อน
มันต้องตั้งเป็นลายนอน
เอา ตั้งถือ เออล็อกตีนเจ้าของ น้ำอยู่ไสวะ
อ่าอาทิตย์หน้าเราสิได้มาส่งอีกอันหนึ่ง
อันนั้น
อืม
ตั้งเด้อ
กระจกห้ามทับกันโอ้ยใหญ่อยู่เด้
ง่ายแล้วเนาะ
เออ อันนี้สูงร้อยเก้ายาวร้อยแปดสิบ ไอเปิดเลย ไอใส่แห้งได้ไรกว่าหนู ใช้แรงยังไม่ได้แล้วทุกคนยกแขนยังไม่ได้เลย เมียฮันจะไปยิ้ม
มาลุ้นกันเด้บ่แม่นว่าเอามาแล้วก็บ่อันนี้ มาลุ้น
ใช่ เพราะว่ารอบนี้เราไม่ได้ไปหน้าร้านเองเนาะ
อืม
รอบนี้เราสั่งมา
สั่งร้านคิงอลูมิเนียม
ร้านคิงอลูมิเนียมร้อยเอ็ด
อันเดียวกันล่ะ
งานตัวว่ากว่าเขาสิส่งกว่าเขาจะสิส่งแม่ขอเขาเจ้าไปคนทางขอนแก่นก่อนพี่น้องไปข้างไง
แม่นระบบขนส่งก็เป็นจั่งซั้นเด้
งาน มันก็เลยถาด่วนจักหน่อย แล้วอีกอันนึงน่าจะอาทิตย์หน้าน่าจะมาส่งนะคะ พนักชอบพนักงานร้านคิงอลูมิเนียมนะต้อนรับดีมาก
กระจกมันมันบ่ได้ปิดอันประตูมาให้ มันก็ได้เลื่อนเอง
เออ
นี่มันเลื่อนพวกกระต่างคนงานมันแตกเมื่อกี้นี่
เออ
มันก็เลยว่า
เปิดเบิ่งก่อน
ดูก่อนเด้อเพื่อน
งั้น
สรุปแล้ว แตกบ่
ไม่แตก
ก็แตกบ่
บ่บ่บ่แตก เออเช็คเช็ค
อืมไม่แตก ไม่ไม่แตกนะ
อืมอืมได้
เพิ่นว่ามัน เนี่ยเพิ่นบ่ได้ล็อกหม้องนี้มา
เออ
เออเห็นบ่มันดังจังซี้ โอเค รู้แต่ว่าไม่แตกก็โอเคแหละ
เออ
สิไปไว้ในห้องนี้
เขาเป็นแบบให้มาติดตั้งเอาทีหลังได้ไง คนที่เขาส่งก็เป็นแบบของเรานี่แหละ
เหรอ
ใช่ สวยสวย
สวยบ่
สวยอยู่ ที่แรกเราว่าเราจะเอาสามบานเนาะ
หน้าต่างสี่บาน
ถ้าสามบานมันก็จะเล็กเราก็เลยเอาเป็นสี่บาน
ถ่ายรูปไว้นะ
ในรูปหน่อยๆนึง ถ่ายรูปตอนไอแกะไปแล้ว คนกับต้นหน่อยๆเนาะสู <laughs> โอ้ยหัวกับบ่ได้ <laughs>
เอาถือไว้เนี่ย ยังอยู่
แตกเหรอ
มันบ่แตกแต่ว่ามันบ่เข้าล็อกมัน อืม น็อตตัวเดียวเนาะ
อืม
แต่ละหม้องเปิดมัน อ๋อ ล็อกมัน
ได้แล้วล่ะ ให้หายเจ็บไปอิ่ม อ่ะทุกคนนะคะ ก็จะประมาณนี้ไว้พบกันในคลิปหน้าค่ะ